พอพอถ่ายปุ๊บมันเออวะอย่างงี้ เอ้ย โอเคครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีน้องๆหนูๆกันด้วยนะครับวันนี้พี่ก็จะมาสอนการตั้งไอวอลยังไงนะครับ ให้ติด ให้ชิดตัวมากที่สุดนะครับและไม่มีการตั้งเออนะครับบอกก่อน ก็คือ ก่อนอื่นเลยก็ เริ่มทำแบบที่ทุกคนถนัดเลยนะครับว่า step ใครจะตั้งแบบไหนอะบางคนก็จะตั้งแบบนี้อ่ะดูนะ เนี่ยม้วนตัวงี้ บางคนก็แบบนี้ บางคนก็อย่างนี้ บางคนก็ยืนตั้งอ่ะแบบนี้ เทคนิคนะครับที่ทำให้ ตั้งไอวอลได้ชิดตัวนะครับคือการ นี่นิ้วนิ้วโป้งขวานะครับที่ปุ่มยิงนะ เวลาลากลงมาสุดแล้วครับอย่าเพิ่งสะบัดไปสะบัดมานะอย่าเพิ่งสะบัดออกนะครับ เพราะว่าการสะบัดเนี่ยมันจะทำให้ติดนะครับอ่ะดูการสะบัดไวๆเห็นไหมมันไปไหนก็ไม่รู้เห็นปะเห็นปะ แฮะสะบัดไวปุ๊บมาอยู่ตรงนี้เห็นไหมคุณผู้ชมเห็นปะ นี่ครับมันคือตรงนี้นะครับ คือการลากลากให้ลงสุดก่อนนะ แล้วพอกดปุ่มยิงซ้ายปุ๊บแล้วค่อยค่อยสะบัดหนีนะครับอ่ะ อ่ะเห็นไหม พอสะบัดหนีปุ๊บ เห็นไหมพอพอสุดลงมาสุดนะครับไม่จำเป็นต้องรีบนะ การตั้งไอวอลนี้ไม่จำเป็นต้องรีบนะครับถ้ารีบเมื่อไหร่คุณจะนั่งเออทันทีนะไอวอลไม่ติดนะครับ เนี่ยมันจะขึ้นผิดพลาดถ้าหมุนไวอ่ะโอเค นี่นะ ลากลงให้สุดก่อนนะครับแล้วก็กดกดปุ่มยิงซ้ายวางนะ โอเคแล้วค่อยลากหนีเห็นปะ เมื่อกี้ไม่ติดนะผมกดไม่ติดอย่างเงี้ย นี่ เฮ้ย ไอวอลอะไรไปอยู่นู้นนะมันดีเลยขนาดนั้นเลยเหรอ อ่ะดูผู้ชมดูอ่ะเห็นปะ จะทำไงก็ได้อ่ะนี่ท่านี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ม้วนตัวหนึ่งรอบเห็นปะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาสอนห้าเทคนิคนะครับที่การตั้งไอวอลมีอะไรบ้างนะครับ ผมบอกไว้ก่อนเลยครับเทคนิคสุดท้ายนี่โคตรโคตรแจ่มนะครับอ่ะเทคนิคแรกก็คือ ม้วนมือทางนี้นะครับแล้วก็ตั้ง อ่ะ เห็นปะมันจะเท่นะ มันก็จะเหมือนม้วนหนึ่งองศาม้วนสามร้อยหกสิบองศาโคตรเท่ดูดิอ่ะ คือการม้วนเข้าในนะ ใครที่ฝึกทำแรกๆนะครับไอวอลก็จะไม่ไม่ตรงเป้าหมายที่เราตั้งไว้นะอ่ะเนี่ยมันก็เออเออก็มีบ้างนะเนี่ยดูนะ โคตรเท่เลยเอ้ยเออว่ะไม่น่ารีบให้คนดูดูเลย อ่ะซ้อมเอานะพี่ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะท่าเนี้ยแต่พี่ว่ามันเท่ดีนะ โอเคครับมาถึงเทคนิคที่สองนะครับที่พี่ใช้ประจำก็คือ นี่ ยิงแล้วก็เดินเงี้ยลาก ตั้งไอวอลแบบเดินไปด้วยอ่ะโอเคปะ ละ มันก็จะเท่เป็นอีกแบบหนึ่งเห็นปะ มันก็เดินไปด้วยมันก็จะเท่นะครับ มาดูเริ่มแบบคลาสสิกคลาสสิกที่เขาตั้งกันก่อนนะนี่ก็เอาเฮ้ย อย่างนี้ครับคลาสสิกเลยนะคลาสสิก เฮ้ย มันมัน delay ขนาดนั้นเลยเหรออ่ะนี่นี่คือคลาสสิกนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวมีคลาสสิกอีกนะครับคือการยิงนี่แบบนี้นี่คือแบบที่สี่ที่เขานี่คลาสสิกสุดละเฮ้ยใครวะเนี่ย นี่ครับคือคลาสสิกสุดละเห็นปะ ไม่จำเป็นนะครับต้องนั่งตลอดเสมอไปนะโอเคปะ มาดูเทคนิคสุดท้ายนะครับที่ทุกคนน่าจะเป็นบ่อยนะครับคือคืออ่านี่นี่เทคนิคสุดท้ายที่คุณเป็นบ่อยนะครับ นี่ครับเออกด ice wall ไม่ติดเห็นปะ อย่างงี้ป่ะเทคนิคสุดท้ายนะครับคือจะแบบนี้ <laughs> ผมก็เป็นบ่อยนะเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเทคนิคสุดท้ายคือแบบนี้นะครับหัวแตกครับผมบอกกันเลย นะดูดิถ้าม้วนถ้าม้วนแบบไวเกินใช่ไหมเนี่ยนะครับ คือการนี่นี่ดูนิ้วโป้งนะครับให้ลากให้สุดแล้วพอกดวางปุ๊บแล้วค่อยหมุนนะครับเนี่ยสุดแล้วค่อยหมุนเห็นปะ อ่ะ เห็นปะ ถ้าคุณรีบนะครับไอวอลก็จะไม่ตรงที่อ่ะ นิ้วไปตายไป อ่ะเดี๋ยวดูใหม่เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวพี่ให้ดูใหม่แล้วกัน โอเคไหม นี่ครับคือวิ่งสับปืนกระโดดยิงเอ้ยกดไอวอลแล้วกดนั่ง นะ กดยิงกดนั่งไอวอลแล้วกดนั่งและนี่นะครับพอกดนั่งปุ๊บ คุณไม่ต้องยกมือนะสามารถลากได้เลยปะเนี่ย ลากไปได้เลยโอเคปะ ดูนะครับดูใหม่ช้าๆยิงไอวอลกดนั่งกดวางงี้ กดวิ่งไปสับปืนกระโดดยิงนั่ง หลายคนนะครับสงสัยว่าพี่ พี่สับปืนแล้วก็สับ ice wall ด้วยไหมไม่ใช่ครับพอพี่สับปืนเสร็จพี่ก็กด ice wall นะ ไหนนะ พี่ก็ใช้ปุ่มสับปืน สับปืนด่วนคือสับปืนเอานะเห็นนะดูดูนะ ดูนิ้วพี่ไว้อ่ะเห็นนะ เห็นนะ ท่านี้ก็เท่นะผมบอกเลยดูนะดูนะ ม้วนม้วนตัวเข้าในอ่ะ เห็นไหมโคตรเท่เลยนะ แต่พี่ก็เออนะพี่ไม่ค่อยได้เล่นนะจังหวะแบบเนี้ยเห็นไหม เออโคตรเท่จริงนะจริงนะ เห็นไหมคุณผู้ชมคิดว่าเท่ไหมถ้าเท่เดี๋ยวผมจะได้ฝึกอันนี้ไว้เล่นไฮไลท์แล้วกัน เนี่ยดูดิโคตรเท่ดูดิ โป้งเอาเออนี่นี่คือแบบที่ห้าที่ผมเคยบอกไว้นะนี่คือแบบที่ห้านะครับ ทุกคนน่าจะเป็นกันบ่อยนะเออ โอเคปะ แต่เทคนิคที่ตั้ง ice wall ได้ง่ายที่สุดก็คือคือตั้งงี้ครับ ยังยังไม่ต้องกดลากก็ได้แบบเนี้ยกดนั่งไปก่อน เทคนิคแรกเลยนะนี่คือกดกดเป็นนี้ก่อนมันก็พิ้วเหมือนกันนะ เราก็ใช้ใช้นิ้วโป้งขวาปัดเอานะครับโอเคปะ โอเคเดี๋ยวตอนจบเดี๋ยวให้ดูไฮไลท์นะครับ ไฮไลท์ test clan แล้วก็ไฮไลท์เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยอืมตัวนี้ก็ช่ำนะเขามาฝึกเล่นสามนิ้วนะครับ เป็นลูกศิษย์ผมเองอะฝึกเล่นสามนิ้วอืม นะ เดี๋ยวดูตั้ง ice wall นะกลับหลังด้วยปะกลับหลังด้วยปะโคตรเท่อะ โอ้มันเออวะนี้ เอ้ย
First blood.
Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. I could never get attached. When I start to feel unattached, somehow I was end up feeling bad. Baby, I am not your dad. It's not all you want from me.